ก็ฝึกฝน เพาะบ่มนะความอ่อนโยนกันเนืองๆนะ ความอ่อนโยนก็ <coughs> สามารถฝึกฝนเพาะบ่มกันได้นะ ด้วยความเอาใจใส่นะ มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะเห็นอกเห็นใจนะ มีความใจเขาใจเรานะ เห็นคุณค่าซึ่งกันและกันนะ อย่างในแต่ละวันนะที่เรามีชีวิตอยู่ได้เนี่ยต้องอาศัยข้าวปลาอาหารนะ อาหารที่เราทานแต่ละจานนะนะ ประกอบด้วยอะไรบ้างล่ะเราต้องอิงอาศัยสิ่งใดบ้าง ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ เนื้อบ้างปลาบ้างนะหมูบ้างเนี่ยเขาเหล่านั้นต้องสละชีวิตเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ เขาต้องผ่านความเจ็บปวดเสียสละกันขนาดไหน นะพืชพันธุ์ธัญญาหารต้องเสียสละกันขนาดไหน เห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆเมื่อท่านทั้งหลายสามารถเพาะบ่มจนมีจิตใจที่อ่อนโยนได้นะ จิตใจที่อ่อนโยนนะย่อมมีความเอื้ออารี ยินดีในการให้ทานการแบ่งปันโดยธรรมชาติอยู่แล้ว จิตใจที่อ่อนโยนย่อมไม่เบียดเบียนใคร มีศีลเป็นปกติโดยธรรมชาติอยู่แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะถ้าทุกคนบนโลกใบนี้มีจิตใจที่อ่อนโยนเนี่ย โลกจะน่าอยู่มากเลยทีเดียวนะ โลกเปลี่ยนก็เพราะว่าใจเราเปลี่ยนนั่นเองนะ มีความรักความปรารถนาดีต่อกันนะ มีความ กลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสามัคคีกันเพราะว่าเข้าใจซึ่งกันและกัน มีความนอบน้อมอ่อนน้อมต่อกันและกัน มีการโอบอุ้มให้การประคับประคองซึ่งกันและกันได้นะสิ่งเหล่านี้ก็เกิดจากการเป็นผู้มีจิตอ่อนโยนนั่นเองนะ ถ้าหมู่สัตว์ในวัฏฏะสงสารทุกดวงจิตนะมีจิตอ่อนโยนนะ วัฏฏะสงสารจะพลิกโฉมเลย จากไฟที่มันลุกทั้งวัฏฏะเนี่ยมันจะดับทั้งหมดเลย จากความอัดแน่นในอบายภูมิทั้งหลายมันจะเปลี่ยนเป็นสุคติภูมิทั้งหมดเลย พลังยิ่งใหญ่ขนาดนั้นความอ่อนโยน โลกเปลี่ยนเพราะใจเราเปลี่ยน เพราะว่าทุกอย่างมันก็เกิดที่ใจมันก็จบที่ใจของเรา สุคติภูมิก็ดีทุคติภูมิก็ดีมันก็เกิดมาจากใจของสรรพสัตว์นั่นเอง เพียงแค่พลิกมาเป็นใจที่อ่อนโยนเนี่ยมันพลิกทุกอย่างเลย ถ้าดวงจิตในวัฏฏะมีจิตอ่อนโยนนะวัฏฏะเนี่ยจะน่าอยู่มากเลย จะกลายเป็นสุคติภูมิทั้งหมดเลย มีแต่ความเอื้ออารีต่อกันและกันไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นนะความอ่อนโยนเป็นพื้นฐานของทุกสรรพสิ่ง เพราะนั่นคือแก่นของธรรมชาตินั่นเองนะ จะเข้าถึงความเป็นกลางของธรรมชาติที่แท้จริงได้ ก็ด้วยความอ่อนโยนนั่นเอง เพราะว่าความเป็นกลางที่แท้ของธรรมชาตินั้นมีความอ่อนโยนอย่างยิ่งนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละคือก้าวสำคัญที่ให้ท่านทั้งหลายได้ไปฝึกฝน เพาะบ่มตนเองอยู่เนืองๆนะ เมื่อท่านทั้งหลายมีจิตใจที่อ่อนโยนท่านทั้งหลายจะไม่มีคำว่าตกต่ำเลย มีแต่ลอยขึ้นลอยขึ้น จนพ้นออกไป จากสังสารวัฏทั้งปวงได้ สิ่งนี้แหละที่จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ตลอดกาลนานได้